หนึ่งเก้าหนึ่งหก เป็นภาพเคลื่อนไหวของชาลีที่พ่อแม่พี่น้องควรสิเบิ่งเอาไว้ ชุดนี้ให้ชื่อว่าสู่ทางสงบ ชาลีพ้นโทษออกจากคุกโทษฐานการฆ่าคนตาย อืม อืมใครแน่เว้ย เออเอออืมได้ยืดเส้นยืดสาย โอ้มาแล้ว เหลืออยู่ยี่สิบบาท โอ้ โอ้โหลูกของพ่อ ลูกพ้นโทษออกมาก็เหมือนกับพ้นบาปกรรมนะลูกเนาะตอนนี้นะพระเจ้าเท่านั้นที่ซอยลูกได้นะลูกนะหูจักบ่ล่ะลูกสิร่ำสิรวยมีชื่อเสียงโด่งดังพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่ซอยลูกได้ลูกสำนึกบาปสำนึกผิดได้แล้วรับรองพระเป็นเจ้าต้องซอยเหลือลูกอย่างเด็ดขาดเลยเสื่อพอนะลูกเนาะไปบวชกับพอซะแล้วอ่านคัมภีร์ไบเบิลอันนี้รับรองว่าลูกต้องมีชัยชนะต่อชีวิตลูกจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยทีเดียวเสื่อพอนะลูกเนาะพระเจ้าเท่านั้นที่ให้ลูกได้ <laughs> อ่าเสื่อพอลูกลมปากของลูกที่เป่าออกมานี่ก็เป็นชีวิตของพระเจ้านะลูกเนาะพระเจ้ามอบให้ลูก ผมฮักพระเจ้าครับ <laughs> ฮักพระเจ้าหลายครับดีแล้วลูกฮักพระเจ้าไว้ชีวิตสิราบรื่นครับผมสิไปหาพระเจ้าครับดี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 เดินทางไปสู่พระเจ้านะลูกเนาะครับ มันอันนี้มันก็สิฮักพระเจ้าคือกันว่า ยืนพุ่งหอยนาฬิกาหอยต้องแดง เอาซะบ้างฮะหลอยนะเมาเต็มที่นี่ว่าเอาซะบ้านาฬิกานี่ฮะ ยี่ห้อกระจอกโพดเว้ย โอ้ บ่ยอมเป็นสาวกเลย <coughs> โอ้ คือที่แซ่บนะครับเนาะแอปเปิลสองเหรียญ บ่หวานครับเดี๋ยวเดี๋ยวสองเหรียญ บ่หวาน เอ๊ะ มันก็บ่หวานนี่เป็นยังไงบ่นี่ บ่หวาน บ่หวานจักหน่วยเลยมึงสิรอกินนุ่งกูเหมือนเข่งเหมือนจังสิหวานเหรอเฮ้เอากล้วยมาลองดู กล้วยกล้วยก็อ๋อดีแซ่บดีแซ่บดีเงินเดี๋ยวจ่ายเงินเงินเอาเงินเอ๊ะเงินเอ๊ะเงิน อืมลูกพอเศร้าเมาเราไปอยู่กับพระเจ้าเอ๊ะเงินเงินมันไปเที่ยวไสเอ๊ะเงินเงินไปเที่ยวไสลูกจะได้เป็นชีวิตหนึ่งของพระเจ้าพระเจ้าที่ซอยลูกให้เจริญรุ่งเรืองขอโทษครับหลวงพ่อ มันหยังลูกเอ้ยฮะมีอีหยังล่ะลูกคือว่า เงิน เงินเอ๊ะ เดี๋ยวเบิ่งมีเงินบ่มีบ่ เงิน เอ๊ะเว้ย เอ๊ะคือว่าเป็นลูกพระเจ้าคือสิได้ของแบบของพระเจ้าเงินทองของคนอื่นก็เป็นของเฮาเพราะพระเจ้าให้คนอื่นเอ๊ะเออไปก็ละกูบ่จ่ายราคาของเออนี่แน่ นี่มานี่มานี่ อืมอืมอืมนี่ลูกรักของพ่อนะ ลูกของพ่อโอ้ พ่ออีกแล้วลูกพ่อไปเป็นคาทอลิกดีกว่านะลูกเนาะไปอยู่กับพระเป็นเจ้านี่นะแอดเด็ดของพระเป็นเจ้าสิพาเจ้าไปสู่สวงสวรรค์สั้นดาวดึงเลยทีเดียวหูจักบ่ล่ะฮะเจ้าสิมีความสุขที่สุดเลยเออถ้าหากว่าเจ้าคบกับพระเป็นเจ้า รับรองมีแต่ผลใดบ่มีผลเสีย นี่นี่มีแต่พระเจ้าพระเจ้าเบิดบ่ฮะเห็นบ่ล่ะลูกตีพระเจ้าบ่ถือมึงมาใกล้ๆกูดูกูสิเมียนมึงไอ้เบิ่งมาดูเฮ้ยมันหยังวะมันหยังเอ้ยนี่นี่นี่อยู่ไม่หยังตำรวจโอ้มึงเตะปากตำรวจบ่ มึงนะสาวนะ มึงอย่าหนีนะบักน้อยๆนะมึงอย่าหนีนะ ฮะ อืมพระเป็นเจ้าแลนขี่เจ้าตูดแล้วเว้ยฮะ มาบักน้อยๆมึงมามึงจะไปไสอ่ะ ขึ้นต่อมา เอ๊ะ โอ้ยเว้ยยืนนี่ก็บ่ดียืนหันก็บ่ดีเอ้ย มันหยังของมึงวะฮะ เฮ้ยหยังนะครับนี่มาอยู่มากวนกับกูเด้อเฝ้าไปไกลๆแล้วมึงอะ หาเรื่องนี่หาเรื่องบ่ไม่ได้หานะครับไม่ได้หาครับขอโทษนะครับ มึงจะแหย่กูเลยแม่บักคาเนี่ยมึงจะจกกระเป๋ากูบ่มึงจะล้วงกระเป๋ากูบ่ฮะ เอ๊ยยุ่งไว้บักนี่ไหมนี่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 เหยียบมึงเลยนี่นี่มึงสิเป็นยังไงปาดโทปาดโทมึงกล้าเฮ็ดพอมึงบอกมึงจักบอกกูเป็นไผฮะฮะกูต้องเข้าไปก่อนเตียงนอนเป็นของกูก่อนกูต้องนอนพักผ่อนก่อนหมอนี่เป็นโรคลำไส้มึงรู้จักบ่ฮะมึงอย่ายุ่งมึงอย่ายุ่งกูก่อนกูก่อน เอ้ยเอ้ยอ้าวมึงมาทันหอดมองนอนมึงมาสิฝ้าวนอนไว้กับบักฮานี่ไหม เสียเตียงนอนเตียงนอนเอ้าเฮ้ยเอ้าโอ้มันไปเหมือนหรอ ฮ่า พวกนั้นมันสิมานอนพักเทียงเขามาได้อ่าจ่ายเงินมาจ่ายเงินมาค่าเตียงนอนเอ้ยจ่ายมันพ่อได้ไหมล่ะห้าบาทนะนะ นี่ครับ <laughs> มึงไปมึงไป จ่าย <laughs> บักฮานี่เหม็นเหล่าโอ้ยเนาะอ่าฮ่าฮ่าฮ่าเอาไปเลยครับเออค่าเตียงนอนห้าบาทครับเออ อืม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 ไม่มึงจะมากินทั่วแล้วมึงจะมาจ่ายบักค่าเตียงนอนนะจ่ายมาอ่าไป สวัสดีครับดีครับ ครับ อย่าแกล้งรับมึงอย่าแกล้งรับจ่ายเงินมาบักหนวดลวดไล่ไป ผมเป็นวัณโรคครับ มึงฝากไปมึงฝากไปเดี๋ยวมึงจะติดต่อกูไปไปครับขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยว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 มึงเป็นหยังนะฮะเป็นคนครับเป็นคนกระจายมาแม่คาที่นอนที่นอนบ่มีครับ เอ้ยบ่มีครับ เอ๊ะบ่มีอะไรจังไหนล่ะบ่มีมึงสิมาได้จังไหนล่ะฮะ อืมอืม เฮ้ยเฮ้ยบักคานี่ใจกันแล้วแม่เบ้อ เฮ้ย เป็นโรคหืดฮ่าฮือฮ่าฮีฮ่าฮ่าโรคปากจูเฮ้ฮีฮ่ามาเนี่ยมึงมาต้องมากวนตีนมึงมาต้องมากวนตีนมึงมีเงินละแกงมาสบายมึงสิหากูปล่อยไปคือบางวันหันบอกเฮ้ยอย่ายุ่งกับผมนะอย่ายุ่งกับผมนะบ่ยุ่งไหนมึงอย่ามายุ่งกับกูอย่ามากวนสถานที่พักผ่อนนะขอโทษนะครับผมไม่มีเงินอีหลีครับแต่ผมนอนมึงไปมึงไปเนี่ยอย่าอย่าครับอย่าอย่าอย่าส่งท้ายแบบนั้นผมบ่มักนะครับเอ้ยนี่วันประคานจะดึงหนวดกู ฮะอ๋อ คุณตำรวจครับเฮ้ยบัตรว่าจะโอ้บักฮานี่คือคล่องแต่นี่แน่คล่องดีบ่แต่มึงนี่แน่นี่แน่นี่แน่ไปก่อนเลยนะกูนะอ๋อ อย่านะมีอะไรมาสิ กูบ่มีเลยมึงมีบ่ เออใครแน่มึงยังมีห้าบาทด้วยเฮ้ยไม่เคยจักรจี้เว้ย เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ จำได้นี่ว่านี่จะกี่พ่อกันในคุกนี่ว่าแมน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  โตเป็นมาจากไหนอะฮะ โตประกอบอาชีพอย่างทุกมือเนี่ยฮะเขาปล้นเขากินเนี่ยเขาปล้นเขากินตัวปล้นเขาบ่ร่วมมือกันบ่สองคนเขาร่วมมือกันมันอย่าปืนมาจี้กูเฮ้ยสองมือ ห้าสิบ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 บ่อ่ะตกลงตกลงตกลงร่วมมือกันปล้น เข้าบ้านนี้เลยไปเร็ว มันเป็นอย่างว่าสองคนเนี่ยฮะมีพิรุธเว้ย นี่นี่ค้อนค้อนค้อน นี่นี่บ้านนี้รวยนะเดี๋ยวงัดบ้านนี้เลยเข้าไปเก็บทั้งหมด ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนี่ละเข้าไปเข้าไปแม่เข้าไปเลยเดี๋ยวเอาไว้กูกำลังปอดอยู่เฮ้ยมึงจะมาเฮ็ดหมวกเต้นอยู่นี่เข้าไป พฤติการที่บนนาไว้ใจ อืมเดี๋ยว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 ก่อน เอ้ยโอ้บ้านทันสมัยเปิดบ้านโดยเครดิตการ์ด เขาบ่มีการเปิดมันจะเปิดได้จังไหนวะ เอ้ย เอ้ยมาอ๋อนี่นี่การ์ดการ์ดรุ่นใหม่นี่แน่เฮ้ยงัดหน้าต่างนะ ค่อยๆเนี่ยนะโอ้ยเอ้ยมันไม่ต้องห่วงหรอกนะสบายแล้วมึงจะตอกแห้งหลายตอกค่อยๆเออมาตอกตีนกูมึงอย่าห้องแห้งมึงอย่าห้องแห้งมาคานี่มึงเด้ออุ้ยใส่หูจะบาดเนี่ยอ๋อเสือค้อนมาตีตีนกันเนี่ยมึงเบาๆ เงียบๆนั่น นั่นแล้ว แม่นแล้วบักสองคนเนี่ยฮะมึงงัดบ้านเขาบ่ฮะมันคือบ่ออกวะเฮ้ยมันเป็นยังไงวะฮะอ๋อคนตำรวจครับ เอ้ยบ้านผมเปิดบอกครับมันเป็นยังไงครับพวกครับ เฮ้มันเป็นเรื่องแปลกเลยครับเนาะนี่นี่คอนนี่นี่คอนบอกอ๋อนี่ตำรวจยง <laughs> เออเก่งเว้ยมึงเก่งเว้ยเออมึงเก่งหลายเว้ยงัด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  งัดเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันคือเปิดยากแต่ว่าไปหาบ้านหลังอื่นซะอย่างเหรอเอ้ยมันน่าเปิดยากแบบนี้เลยนี่วะเอ้าโถ่เอ้ยงัดแทบตายให้เข้าประตูนี่อ้าวประตูเปิดได้บ่เออ เร็วเร็วเร็ว เป็นอย่างวะไม่ไม่ดีทวนกันต่อกูโอ้ยบักคามึงเอ้ยให้มันดีๆนะ ค่อยๆไป เร็ว ไปแม่เฮ้ย อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง ของมันเขาได้ยินด้วยบักคานี่มึง เหยียบตีนกูนี่ใจเย็นนะเดี๋ยวนี่เดี๋ยว
โอ้โอ้กูไหวบ้านี่บ่เนี่ยโอ้ยพระคุณเจ้าซอยพอเสียงอีหยังโอ้ยเออพระคุณพระเจ้าพระเทพพระเจ้าโอ้เทพพระเจ้าแม่มันเฮ็ดเสียงดังแบบนี้ไปเร็วๆจ่อเซฟเร็วเข้าจ่อเซฟป่ะนี่บ่เซฟใส่เลยเนาะตรวจตรวจตรวจฮัลโหลตำรวจตำรวจฮัลโหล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 
รับสายด้วยบักฮานั่นน่ะฮัลโหล
ตำรวจค่ะมาบ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดค่ะเร็วๆหน่อยนะค่ะเด้อมีโจรเข้ามาในนี้ค่ะ
ครับครับครับสิไปเดี๋ยวนี้นะครับ
เร็วๆหน่อยค่ะอย่าซ่าค่ะบริษัทมันอันตรายค่ะ
โอเคโอเคครับเฮ้ยมีโจรย่องเข้าบ้านไว้ไปเร็ว
ไปเลยไปเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้ยบักฮากินหัวมึงให้จ่อแสบมึงเสือกมาจ่อนี่
เดี๋ยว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 เบิ่งก่อนอ๋อเปียโนเปียโนเปียโนเนาะเปียโน
เฮ้ยบักฮากินหัวมึงไอ้เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยติดดักโอ้ย
มันหยังของมึงวะเดี๋ยวนี้ฮะ
เฮ้ยเว้ยอืมอืมอืมมันยังฮะนาฬิกาก็ยังดีไหมบ่อยมันเห็นลอยเป็นการส่วนตัวเฮ้ออึ๊บกาน้ำซ่าว้าวอึ๊บอืมอืมอืมโอ้ยโอ้ยหายเลยโอ้ยแม่งเฮ้ยโอ้ยตกใจมันว่ามันด่ากูห้องได้ห้ากินหัวมึงให้นาฬิกาปลุกโอ้ยอืมอืมเออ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 
โอ้ยมันมึงเห็ดสวดลวดเนาะสวดลวดแท้เก็บเขาเก็บของให้มันเร็วๆเขาให้เฝ้าไปจากนี้เร็วเก็บให้หมดเลยกูจักบ่
หมดเลยบ่
เออ
เก็บเก็บหมดหมดหมดเก็บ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 ให้หมดเก็บเก็บเข้าของเก็บเข้าของดอกไม้แจกกันเก็บเก็บเก็บให้หมดเลยเก็บเก็บ
เก็บไปหาพองหมดแนวนี่ฮะมันขายได้อยู่ใส่ด้วยเนี่ยโอ้ยมาขายมึง
อย่าอย่าอย่าเสียงดังเดี๋ยวแม่ค่อยตกใจแม่ค่อยป่วยเป็นโรคหัวใจอยู่นะอย่าอย่าเฮ็ดเสียงดัง
อืม
อยากได้ยังเอาไปเลยข่อยบ่ว่าดอกนะนี่แต่ว่าเมื่อนานเฮามาพอกันแบบนี้ข่อยก็อยากเลี้ยงอาหารเจ้าจักมื้อนึงแต่อย่าเฮ็ดเสียงดังสิเอาของอีหยังค่อยเอาเนาะไปมานั่งกินของกันซะก่อนใจเย็นๆมาคุยกันก่อนมาแล้วข่อยเฮ็ดหยังกินให้กินแล้วอ๋อมันคือต้อนรับโจรดีแท้วะไป
เฮ้อแปลกเว้ย
มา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 นั่งหมอนั่งนั่งนั่งเลยเออนั่ง นั่งเลยค่ะนั่งเลยแล้วสิได้กินอาหารแล้วก็คุยกันไปเนาะ เอานั่งเลยเอานั่งแม่เจ้า
นั่งเก้าอี้นั่ง
เออเออ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจะบริการเองนะคะ
อืม
มันเป็นยังไงคะ
ท่าทางสิดีอยู่ครับ อืม โอ้ โคตรเผ็ดเลยเว้ย โอ้ คันได้หมดเด้ สบายเลยเนี่ย ตู้เพชรเคลื่อนที่หนาก็งามน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวกินให้มันเรียบแล้วก็นำมาเด้อ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เสร็จเสร็จงานนี่เสร็จ ของทั้งหมดจะเป็นของเขาน่า
เนี่ยคุณเป็นหยังที่มาเป็นโจรปล้นแบบนี้ฮะเป็นหยังเป็นหยังจึงมาร่วมมือกับเขาแบบนี้หน้าตาคุณบ่ควรสิเป็นโจรเลยนี่นะ เป็นหยังคือเป็นแบบนี้เศร้าซะเนาะฮะเศร้าซะเป็นหยัง คันบ่มีงานเฮ็ดมาอยู่นี่ก็ได้ นะแต่ว่าตอนนี้แม่ข่อยก็บ่สำบายข่อยก็บ่มีหมู่ แม่ข่อยเป็นโรคหัวใจ เทพเจ้าอ่ะอาจสิซอยเจ้าได้เด้
โอ้ยเว้าเรื่องเทพเจ้าอีกแล้วสั่ง มันจะไปใส่น่ะฮะเอ้าเท่านี้ก็พอแล้ว พอแล้ว บ่เอาหยังหลายเอาเอาเท่านี้ลาก่อนนะครับเด้อ
เออ มามาออกมาเลย
เอาเอาอีกหน่อยนิดนึง แสดงว่าของเทิงๆอาจจะมีหลายกว่านี้เด้อเฮ้ยทางใต้นี่มีแต่ของบ่มีค่า เบิ่งมือเราใส่ด้วยแหวนก็มีเพชรก็มีทั้งมีแหวนมีเพชรนะไปขึ้นไปเบิ่ง
อย่าอย่าขึ้นไป เดี๋ยวแม่ก็ตกใจแม่เห็นหน้าพวกเจ้านี่อาจจะช็อกตายก็ได้ก็ขอร้องเท่านี้ก็พอแล้วล่ะไปซะ
เฮ้ยอย่ายุ่งนะ
อืมเคยบอกแล้วเนี่ยว่าอย่าหยุ่งอย่าหยุ่งทั้งเทิงเดี๋ยวแม่คอยเห็นเดี๋ยวแม่ก็ตกใจ
เอ๊ะมันยุ่งอย่างนี้จะขึ้นไปเอาเพชรเอาทองอย่าอย่าจะไปเห็นผู้หญิงแบบนี้มันบ่ถูกต้องเข้าใจบ่มือเขาเป็นมือผู้ชายมือหนักมึงอย่ายุ่งนะอืมยุ่งอีหยังเลยเอ้ยบักนี่นะนี่เป็นผู้หญิงนี่มึงจะไปเห็นหยังเขาแบบนี้เข้าใจบ่เอ๊ะบอกว่าเสือบ่ฟังได้ตอนนี้กับพ่อแล้วตัวล่ะที่ฟ้าไปที่เป็นสันดานโจรยังกระดอกกระเดียจะขึ้นไปแม่ก็ตกใจตายจังไงกูจะขึ้นไปเอาเพชรเอาทองเพชรทองมีอะไรเลยกูขึ้นไปเอ้ยมึงจะยุ่งนะเอ้ยมึงจะไปใส่ด้วยบักนี่แม่มามันนี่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 อ๋ออ๋ออ๋อนี่นี่นี่เฮ้ยวับวับ นี่แน่นี่แน่หามบ่ฟังบ่จือนิสัยสันดานโจร นี่ นี่นี่นี่ โอ้ยไอ้มันเข้าในบ้านนี่แน่นอนนี่เอาโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยสลบต่อดีกว่าเฮ้นอนมองไหนวะบางหันนี่นี่นี่ว่า เอ้ยตำรวจตำรวจ แค่บ้านนี่ละบ้านนี่ละ นี่นี่ขัดขวางกูบ่ฮะนี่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 โอ้โอ้ฮะไม่ปืน เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยมันอยู่ทางในนะครับมันอยู่ทางในนะครับเข้าไปเลยครับจับมาเลยเดี๋ยวผมจะไปอ้อมไปทางหลังนะครับเด้อเอ้ไอ้นี่ลูกนี่ลูกล้นเว้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยเออ เฮ้ย โอ้ยเอ๊ะ เออ ฮ้อนดากมันเออมันเป็นยังไงวะ
เชิญเลยค่ะ
วะ
นี่แหละค่ะพวกโจรมันอยู่แถวนี้แหละค่ะมันเก็บข้าวของทั้งหมดนี่ค่ะเก็บกวดของทั้งหมดเลย
ยืมนี่ยืมจังหน่อยเนี่ยเนอะเสียงยังวะเอ้ยออกมานี่ออกมานี่
ไม่ยังครับโอ้ย
มานี่มานี่ นี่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 แมนบ่แมนบ่
โมแมนค่ะเขาเป็นสามีฉันเองค่ะ
สามีอ้าวแล้วบักโจรอ่ะ
บักโจรมันตอนหน้าต่างไปแล้วครับ
โอ้ขอโทษนะครับคุณผู้ชาย
ฮะบ่เป็นหยัง <laughs> คุณตำรวจ คุณมาทันเวลาพอดีนะครับ แต่ว่าพวกโจรมันไปแล้วครับที่รักไม่ขีดไม่ขีดอยู่ไหนไม่ขีด
อ๋อผมมีครับผมมีครับ
เดี๋ยว คุณก็ขึ้นเสียลำบากใจนะครับเนาะนำจับผู้ร้ายบ่ได้แบบนี้ก็เสียใจนะครับเดี๋ยวผมสำรวจมาว่ามียังเสียหายหลายผมก็สิโทษแจ้งอีกทีนึงนะครับเนาะ
นี่กลับกลับเมียผมนี่เมียผมอย่ายุ่งกับเมียผมตำรวจไป
อ่าเชิญครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ่เป็นหยังครับมีหยังเอิญใส่เอิญสอยผมได้เออจะเอาเอามันยังวะ
ครับไม่ต้องห่วงครับเชิญครับเชิญครับขอบคุณครับที่มาครับเชิญเชิญเชิญนะครับเด้อ
ครับครับครับเออเสียใจครับที่จับผู้ร้ายคุณบ่ได้นะครับ
บ่เป็นหยังนะครับมันไปไวกว่าตำรวจมากครับ
เอ๊ะเอ๊ะอ้าวเอ๊ะหมึกนี่แมนแล้วแมนแล้ว
โอ้ยแต่พ่อบางนี่มันจำหนาเขาเลย
เออ
เฮ้ยนี่มันนี่แน่ ที่รัก ผมบอกซื่อๆแล้วผมเอาแค่นี้กับพ่อบ้านคุณร่ำคุณรวยเนาะ แต่ว่ากันคุณบ่พอคุณเอานี่ไปน้ำก็ได้เอ้า
อิหยัง
นี่ค่ะเป็นเหรียญทองค่ะ
บ่เกรงใจนะ
เก๋บ่ ผมเกรงใจ
ไอ้เปิดประตูนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ผมจะเอาของนี่ไปน้ำกับคุณบ่ให้ ไม่ต้องนะคะ
ครับครับครับขอบคุณครับเฮ้ยเจ้าของบ้านใจดี
ให้เหรียญทองเหรียญเก๋บ่วะ เอ๊ะขอบคุณนะครับเด้อสำหรับเหรียญทอง เหรียญแถวไปกัดบ่เขาเฮ้ย เออโลกเป็นของเฮา <laughs> พระเจ้าบ่ได้ซอยเฮาแต่ว่าคนซอยเฮา